พอร์ต OKX ของเรานะครับยังอยู่รอดดีนะครับหลังจากที่ Bitcoin เนี่ย drop ทะลุนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลงมาแล้วเนาะแล้วก็ในฝั่ง อี ที เอช เนี่ยลบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพอร์ตเราเป็นไงบ้างนะแล้วหลังจากนี้เราจะมี trade setup ยังไงในคลิปนี้เรามาดูนะครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับและในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนนะครับแต่เป็นการ sharing ความรู้นะครับแล้วก็ทำพอร์ต example ขึ้นมานะเพื่อนๆเพื่อนเนี่ยสามารถนำความรู้ไปต่อยอดกันได้ครับและสำหรับเพื่อนที่ไม่มี account ของ OKX นะครับก็สามารถ register ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับให้กับเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับในคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงพอร์ตตัว OKX ของเรานะครับที่ได้ทำการแบ่งเงินมา scalp นะครับสิบไม้นะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ทำไฟล์ Excel ด้วยนะเป็นการให้ความรู้แล้วก็เป็นการทำบัญชีนะครับไว้สำหรับตัวพอร์ตด้วยนะครับจะได้รู้ว่าตอนนี้เรามีการยิงไปกี่ออเดอร์แล้วนะครับแล้วก็ leverage ที่เราปรับใช้เนี่ยเท่าไหร่นะครับรวมถึง risk reward รวมถึง loss หรือว่ากำไรนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ summary มันเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากช่วงตลาดเนี่ยมีการ drop ลงมาเนาะค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้ Bitcoin เนี่ยทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลงมาแล้วนะครับแล้วก็ในฝั่ง อี ที เอช เนี่ยเมื่อวันก่อนนะลบมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ลงมาแล้วนะครับตอนนี้เราไปดูพอร์ตกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตัว trade setup ของเรานะครับว่าเราจะมีการวางแผนกลยุทธ์ในการเทรดยังไงหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวหน้าจอเลยครับแล้วเราเข้ามาตัวหน้าจอตัว Trading View แล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมให้กับเพื่อนๆเห็นนิดนึงนะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่ Bitcoin เนี่ย drop ลงมานะครับหลุดแถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ไปแล้วนะครับตอนนี้ลงที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ถ้าดูในภาพ week นะที่เพิ่งปิดไปนะครับภาพ week เนี่ย ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นนะถ้าเกิดเราขยายขยายนะตอนนี้ท่านเพื่อนลองดูนะครับก็จะเป็นลักษณะของการจ่อที่จะทำ low ต่อนะครับแต่ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยดูเหมือนจะมีสัญญาณอ่อนแรงแล้วแต่ราคาเนี่ยยังไม่ทำ new low นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องรอราคาทำ new low ก่อนนะครับแล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวอย่างเช่นพวก bullish engulfing ให้เราเห็นก่อนนะครับทางนี้เนี่ยเราจะอาจจะเปลี่ยนมุมมองได้นะครับอันนี้เรายังมองเป็นลักษณะของขาลงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูไกลๆนะดูไกลๆมากๆเลยนะครับตอนนี้ตัว high เก่าเขาเนี่ยก็น่าจะยังยืนอยู่ได้นะในตัว curve หนึ่งนะครับที่เรามองไว้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งแถวๆนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเป็นลักษณะของ เดี๋ยวผมตีคร่าวๆนะหนึ่งแถวๆนี้นะครับแล้วก็ลงมาสองนี้แล้วก็ตรงนี้มีหนึ่ง หนึ่งเล็กสองเล็กนะแล้วก็ขึ้นสามแถวนี้ใช่ไหม ที่เรา มองไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลากให้ก่อนนะครับว่าสามน่าอยู่บนบน นะครับตัวบนตรงนี้นะครับแล้วก็สี่เนี่ยลงมา พักฐานแถวนี้ละนะครับแล้วก็ไม่ทำไม่หลุดด้วย นะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดสี่มันเป็นตรงนี้ตรงนี้น่าจบห้าไปแล้วถูกไหมทางนี้ตรงนี้ที่มันแลบลงมาเนี่ยน่าจะไม่ใช่สี่ละจากที่เรามองไว้นะครับทางนี้เนี่ยมันควรจะต้องลงไปลึกๆประมาณหมื่นกว่าหมื่นสองอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสี่แถวๆนี้ เราอาจจะเฮ้ยมันให้มันแลบได้บ้างนะสี่ตรงแถวนี้ เพื่อที่จะขึ้นห้าไกลๆอะไรเงี้ยขึ้นห้าแถวประมาณแสนกว่าที่เรามองไว้ ซึ่งเคสตรงนี้ก็เป็น case study นี้ได้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในเรื่องนั้นเนี่ยพอมันแลบตรงนี้มาเนี่ยผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นสี่ไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ห้าแล้วก็ลงลึกนะครับ น่าจะเป็นเคสแบบนี้มากกว่า เคสแถวๆประมาณนี้คร่าวๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับสะมากกว่า ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้แถวๆนี้เราควรจะต้องเทรดฝั่งไหน ควรจะต้องเทรดฝั่ง short ถูกไหม แล้วการเทรดฝั่ง short เนี่ยเราควรจะต้องวางจุดที่มันเป็นเกณฑ์ยังไงบ้างนะครับ ก็ไปดูลึกๆนะครับ ดูลึกๆ เช่นแบบภาพ day นะ ลึกๆลงไปนะครับ จุดที่เราจะมองว่าเป็นเป็นเกณฑ์ในการที่จะเฮ้ย stop loss หรือว่าจุดที่เราจะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดได้นะครับ ก็คือแถวๆ horizontal line ประมาณนี้ ว่าถ้าเกิดมันทำลักษณะของการปรับตัวลงไปเรื่อยๆนะ ก็คือในทฤษฎีของตัว Dow Theory ใช่ไหม ก็ต้องทำ low ใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ทำ high ใหม่ถูกไหมก็ ทำ low lower low ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะเบรกแถวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเทรดฝั่ง short เนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่า range range ในการเทรดอยู่ประมาณกี่จุดนะครับ ลองวัดดู วัดขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ สามพัน กว่าจุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ สามพัน กว่าจุดเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเทรดฝั่ง short เราก็ต้องเจาะลึกเข้าไปอีกว่าหาเขาเรียกว่าจุดเข้าที่มันค่อนข้างสวยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดเข้าที่มันค่อนข้างสวยถ้าดูในภาพหนึ่งชั่วโมงนะมันลงมาเจาะตัว low ละนะครับ ก็อาจจะต้องรอจังหวะนะครับในการที่มัน rebound กลับขึ้นไป แล้วก็เจอ risk reward ใหม่นะครับในการเทรดให้มันสวยกว่านี้นะครับทั้งนี้เนี่ยในภาพ สี่ ชั่วโมงนะถ้าเราลอง zoom in เข้าไปดู นะครับ zoom in เข้าไปดูมีการทำ low เกิดขึ้นถูกไหมครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อย ลงมาที่ หมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ดูเหมือนจะทำ low ด้วย เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่า ทำ low ไหมสามสิบสองนะครับแถวนี้ สามสิบสามนะครับยังไม่ทำ low นะแล้วก็มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการ short แถวๆนี้ค่อนข้างน่า เอ่อเป็นห่วงแล้วก็อาจจะอันตรายได้เพราะว่าอาจจะมีการเด้งกลับได้เพราะมันใกล้ใกล้ตัวแนวรับด้านล่างค่อนข้างเยอะละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเทรดสั้นๆเนี่ยเราควรจะเปิดฝั่ง long ซะมากกว่านะครับเราก็ไปดูย่อยๆเลยว่าถ้าเกิดเราจะเทรด scalp เนี่ยเราต้องดูกราฟที่มันเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ยถ้าจะเปิดฝั่ง long เนี่ยแถวนี้น่าสนใจไหมลองดูสิบห้านาทีดูสิสิบห้านาทีเนี่ยเหมือนจะมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับแบบเกิดบ้างละนะครับในภาพครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็เหมือนจะยังเนาะอาจจะต้องรอให้มันเคลียร์ bottom ให้ชัวร์ก่อนแล้วก็ มีสัญญาณที่จะ rebound กลับนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดมา rebound กลับเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปโซนกลางๆแถวนี้ได้นะครับก็จะเป็นโอกาสที่ เราจะ short ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้อาจจะเล่นฝั่ง long แบบสั้นๆก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมาวางตัว trade setup กันอีกทีหนึ่งนะครับในฝั่ง อี ที เอช นะ อี ที เอช ก็เรามองไว้ว่าในภาพไกลๆเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะของการจบนะจบห้าไปแล้วนะครับห้าแถวนี้แล้วก็ลงมา A B นะครับ C ลงแบบ sharp นะเห็นไหม sharp แบบค่อนข้างชัดเจนเลย ซึ่ง sharp เนี่ยโค้ดด้านในของ sharp ก็คือ ห้า สาม ห้า ถูกไหมลงมา ห้าคลื่นนะครับสามคลื่นแล้วก็ลงมาอีกห้านะครับก็มาจบ สี่พอดี ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดมันจบแถวนี้จริงๆอ่ะตรงนี้ขึ้นหนึ่งใช่ป่ะมันก็ต้องมีการย่อลงมานะครับทุกการขึ้นเนี่ยจะมีการย่อนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวที่จะแบบเฮ้ยฉันจะตกรถได้หรือเปล่านะครับไม่ต้องกลัวนะครับคราวนี้เนี่ยพอเข้าไปใกล้ๆนะครับในภาพ day นี่เห็นไหมฮะ จากที่เราตีไว้ครั้งก่อนเนี่ยเราวางแผนไว้แถวประมาณนี้ว่าน่าจะมีการ drop ลงมานะครับตรงนี้ เรากาง Fibo นะแล้วเราก็ทำการวางว่าสองน่าอยู่แถวๆนี้นะครับกาง Fibo จากนี้กางขึ้นมานะครับแล้วก็ตีว่าเฮ้ยสองน่าจะลงไปแถวนี้นะลงลึกหน่อยนะครับแถวนี้จะเป็นเกณฑ์ในการเทรดฝั่ง long ได้นะครับถ้าแถวนี้ไม่หลุดนะครับก็จะเป็นลักษณะของ curve สองที่น่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับทั้งนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในฝั่งของพอร์ตเราเป็นไงกันบ้างแล้วเหลืออีกกี่ไม้ให้เราสามารถเทรดได้ นะครับตอนนี้ครั้งที่แล้วนะเรามีการ loss เกิดขึ้นจากการ short อี ที เอช เพราะมันมีการพุ่งกลับขึ้นไปใช่ไหมทะลุตัวแนวต้านที่เราตีไว้นะครับเราก็ loss ไปห้าสิบดอลนะครับไม้นั้นเนี่ย risk reward หนึ่งต่อสี่นะครับคราวนี้เราอาจจะต้องมาหาไม้ตัดไปนะว่าเราจะเทรดยังไงบ้างนะครับตะกี้ที่เราดูนะก็จะมีในฝั่งของตัว Bitcoin นะครับในการเทรดฝั่ง long นะครับให้เราเดี๋ยวเราก็มากรอกในนี้ ซึ่งเมื่อกี้ผมดูคร่าวๆประมาณหนึ่งต่อสี่นะแล้วเราเขียนไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะไปวางเทรด setup ให้เพื่อนเห็นนะครับว่าเราจะทำการเทรดฝั่ง บี ที ซี นะ ในฝั่ง long นะครับ long บี ที ซี นะครับซึ่งเนี้ยเราอาจจะไม่รู้นะว่า position เราจะได้เข้าตอนช่วงไหนรอดูสัญญาณ ในตัวภาพสั้นๆก่อนนะครับแต่เราวางไว้คร่าวๆก่อนคราวนี้ในตัวพอร์ต OKX ของเรานะครับมันเป็นไงกันบ้างนะตอนนี้ เรามีเงินสดนะครับเหลืออยู่ที่สี่ห้าหกนะครับ ยู เอส ดี ที นะซึ่งตรงนี้เราจะทำการ transfer นะ transfer เข้าไปนะครับใน ตัวพอร์ต trading account ของเรานะครับที่เป็นตัว future นะอีกห้าสิบถูกไหมครับ transfer ไปเลยนะครับคราวนี้ใน overview เนี่ยก็จะเข้าไปในตัว trading wallet ละห้าสิบนะครับแล้วเราก็เข้าไปในฝั่งของตัว trade นะครับ basic trade เนาะกดเข้าไปก่อนแล้วก็ไปเลือกตลาดอีกทีนะครับในนั้นนะเพื่อนๆที่เทรด OKX ไปแล้วเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงนะครับเรากดในนี้เนาะแล้วเราก็เลือก perpetual เนาะเพราะว่าสัญญาณในการเทรดของเราเนี่ยคือ perpetual ถูกไหมครับเราก็กดไปเลยนะครับตรงนี้ คราวนี้ perpetual มันจะมีลักษณะของ ตัว index ด้านบนนะที่บอกเราเราอาจจะดูไว้บ้างคร่าวๆก็ได้นะครับแล้วก็ ในการเซต ด้านซ้ายเนี่ยเราก็เคยมีการสอนไปแล้วว่าจะทำการยิงออเดอร์ในฝั่ง long ในฝั่ง short ทำยังไงแล้วเวลา close เราทำยังไงนะครับเราก็สามารถกด close ได้เลยตรงนี้นะครับ close ตัว position ที่เราได้ทำการเปิดไว้นะครับซึ่งตรงนี้ออเดอร์ของเราเนี่ย ยังศูนย์อยู่นะ ไม่มีเลยนะ ยังโล่งๆอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าในการ drop รอบนี้มาเนี่ยเราไม่ได้เจ็บตัวอะไรนะ มี position อันเดียวนะที่เสียไปสำหรับตัวทหารของเราที่เราได้มีการเปิด short ไว้นะครับ ตัวหนึ่งนะก็คือประมาณ ห้าสิบ ดอลนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ เก้า คนนะครับในการที่จะสามารถยิงออเดอร์ต่อได้นะครับ คราวนี้เรากลับมาที่ตัว trade setup ตลาดนิดนึงนะในตัว บี ซี นะครับที่เรามองไว้ บี ซี เนี่ยถ้าเกิดเราดูในกรอบใช่ไหมแล้วเราคิดว่าเฮ้ยไม้เนี้ยที่เราจะทำการเทรดเนี่ยมันไม่ควรจะหลุดแถวๆนี้แน่นอนนะแล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวก่อนอันนี้ที่เป็น divergence เล็กๆนะครับให้เราเห็นนะอาจจะไม่ได้ ใหญ่มากนะครับก็เป็น divergence เล็กๆนะครับเนี่ยเราดูในตัว อาร์ เอส ไอ นะ ก็มี divergence เกิดขึ้นถูกไหม เล็กๆเลยทำให้ตัวตลาดเนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไปติดตรงนี้ที่เราเคยตีให้กับเพื่อนๆดูไว้เนาะว่ามันเป็นตัว trend line ก่อนหน้านี้นะครับที่ตรงนี้นะครับ trend line ก่อนหน้านี้ที่มันเบรกไม่ทะลุอะนะครับ trend line ที่เป็น trend line ตัว ด้านบนแล้วก็พาดมาที่อันนี้นะครับมันก็ไปติดตรงนี้พอดีพอตอนขึ้นมาตอนนี้เจอตัว ซี พี ไอ ที่ออกมาก็เลย drop ลงมานะครับตอนนี้วิ่งกรอบไปลักษณะของสามเหลี่ยมอยู่นะฮะคราวนี้เรา zoom in เข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะวางตัว trade setup นะครับในภาพหนึ่งชั่วโมงดูซิว่าตอนนี้เราจะ trade setup มันยังไงนะครับเนี่ยเราซูมเอาออกมาใช่ไหมตรงนี้มันจะมี ตัว reward ให้เราเทรดได้อยู่นะโดยประมาณนะครับถ้ามัน drop ลงไปเนี่ยไม่ควรจะหลุดแถวๆนี้นะครับเราวางไว้เลยเป็นจุด stop loss ของเราแล้วก็ด้านบนนะครับตัว trend line ตรงนี้ถูกไหมแล้วก็ target ต่อไปก็คือด้านบนประมาณหนึ่งต่อสี่ได้นะครับที่เมื่อกี้ผมวางไว้หนึ่งต่อสี่นิดๆนะครับโดยประมาณก็โซนแถวๆประมาณนี้นะครับคราวนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีการย่ำนะย่ำตัว low ไปแล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ ไม่ทำ low เนี่ยจะมีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นนะครับในหนึ่งชั่วโมงอันนี้คือการวิธีการเทรดแบบ scalp ก็คือการเทรดเล็กๆนะก็วางหนึ่งไม้แล้วก็ตรงนี้ยอมเสียได้นะครับห้าสิบดอล แล้วก็เดี๋ยวรอเอ่อ position เราอาจจะวางไว้ในภาพเล็กๆห้านาทีถ้าเกิดเราดูนะมีสัญญาณกลับตัวไหม ยังยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับยังน้อยๆอยู่แล้วก็ดูใหญ่ขึ้นมาเป็นสิบห้าซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราต้องดูจากใหญ่แล้วก็บีบเข้ามาใกล้ๆถูกไหมครับตอนนี้พอเราบีบครับปุ๊บเราก็มาหาเขาเรียกว่าสัญญาณการเข้าอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้สิบห้านาทีเนี่ยมันจะมี ตัวแนวต้านเล็กๆนะครับอยู่แถวนี้ถ้าเกิดมันมีการเบรกขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะเป็นใช้เป็นสัญญาณในการเข้าได้นะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดมัน drop ลงไปทำ divergence เนี่ยน่าอยู่แถวประมาณหนึ่งเก้าสามร้อย ประมาณนี้หนึ่งเก้าสามร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปตั้งในตัว OKX เลยแล้วกันว่าเราจะเข้านะครับ Open เนาะแล้วก็ ตัวเมาส์ตรงนี้ที่เราวางไว้ก็คือใส่ไว้ประมาณที่เราจะคูณนะเราต้องดูก่อนนะว่าเราจะ loss เท่าไหร่นะครับย้อนกลับไปนิดนึงตรงนี้ถ้าเกิดเราเข้าที่หนึ่งเก้าสามร้อยนะและเราทำการ stop loss นะที่หนึ่งเก้าสามร้อยนะเราเราลองเลื่อนลงมาก่อนหนึ่งเก้าสามร้อยอยู่แถวนี้ นะครับถ้า stop loss แถวประมาณหนึ่งแปดห้านะครับก็คือหลุดแถวนี้ลงไปอ่ะหนึ่งแปดหกหลุดลงไปที่หนึ่งแปดห้าเนี่ยเราตรงนี้จะ loss ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดก็คือราคาส่วนต่างของตลาดเนี่ยประมาณ สามจุด เจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิด leverage ตรงนี้เราสามารถใช้ได้ประมาณคูณ ยี่สิบ นะครับเพื่อที่จะให้พอร์ตเนี่ยมันระเบิดพอดีถ้าเกิดมัน drop ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คูณไปเลยที่ ยี่สิบ นะครับอ่ะ confirm ไปนะครับ confirm leverage ไปตรงนี้เราใช้ ยี่สิบ ละ แล้วเราก็ไปเปิดเป็น max เลยนะครับเป็น max ไปเลย แล้วก็เซตราคาเป็น หมื่นเก้าพันสามร้อย ถูกไหมเมื่อกี้ที่เราวางไว้นะครับแล้วก็กดลองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะมีการคำนวณเอาไว้หมดละว่าถ้า drop เกินนั้นเนี่ยพอร์ตจะแตกถูกไหมครับ เรากด confirm ไปออเดอร์จะทำการ open ไปละ หมื่นเก้าพันสามร้อย เห็นไหมครับ แล้วตัวไซส์นะครับพอร์ตที่เราจะได้เนี่ย total มันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบห้า USDT นะครับ ก็มารอดูว่ามันจะ fill ไหมมันจะถึงไหมนะครับ ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยเราเปิดประมาณ สามหมื่น กว่ากว่าบาทนะครับสำหรับตัว position นี้นะครับ แต่เราวางเงินแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าคูณไปก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็คำนวณย้อนกลับมานะ มันก็จะ make sense พอดีเป๊ะเลย ทีนี้นั้นเนี่ยเราก็รอดูว่าเฮ้ยมันจะ drop ไปแถวประมาณ หมื่นเก้าพันสามร้อย ที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ ถ้า drop ไปแถวนี้เราก็จะ fill ตัว order พอดีเลย แล้วก็cut loss แถวด้านล่างนะครับ อันนี้คือ trade setup นะในตัว position ที่ สอง ของเรานะครับ ที่เราได้มีการวางไว้นะ แล้วเราพอเรา fill ปุ๊บ เราก็มาใส่ในตัว Excel นะครับ ที่เราได้มีการ กรอกไว้ตรงนี้ ใส่จำนวนวันนะครับ แล้วก็พอมี profit เกิดขึ้น เราก็ใส่เป็น income ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากรอกตรงนี้ด้วยว่าเราได้ บวกไปเท่าไหร่ เช่นบวก อาจจะบวก หกสิบ ดอลอะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปนี้แล้วก็มา fill ในนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีการ set up port นะ แล้วก็วิธีการแบ่งเงินมา scalp นะครับของตัว OKX นะครับที่เรามา sharing กับเพื่อนๆและสรุปพอร์ตในวันนี้กันนะครับก็ได้มาอัปเดตพอร์ตนะที่เราทำการเปิดไว้ scalp นะครับสิบ ไม้ด้วยกันตอนนี้เหลือที่ เก้า ไม้แล้วนะครับแล้วก็ได้วาง trade setup ล่าสุดเลยนะครับในฝั่ง บี ที ซี นะครับก็หวังเพื่อนเนี่ยจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับแต่ผมอยากจะเพิ่มเติมถึงเรื่องความเสี่ยงนิดนึงนะว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะต้องมองว่าเราจะต้องเสียเท่าไหร่นะแล้วก็ความเสี่ยงของเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับมากกว่าเฮ้ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับบางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้เท่านี้เท่านั้นนะครับแต่ลืมไปว่าถ้าเกิดเราเสียเนี่ยต้องต้องเสียมากเสียน้อยนะครับการที่เราทำการ fix ความเสี่ยงไว้ละหรือว่าเสียเท่านี้เนี่ยมันทำให้เรา save ตัวเราด้วยนะครับว่าเราจะเสียไม่ได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็วางตัว leverage ตัว risk reward ต่างๆ ไว้ให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะสำหรับเรื่องการเทรดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ